วัสดีครับเบิ้มลูกโป่งครับ คนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของวัคซีนความเชื่อ และวันนี้จะมาย้อนคลิปนะครับ ที่เคยทำไว้ที่จะทำให้ทุกๆท่านได้รู้จักผมเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับคว้าสิ่งของ มาจากกลางอากาศนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาทำให้ดูยกตัวอย่างเช่นวันนี้มีน้องๆมาหาผมนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะ คว้าของมาให้เขาสักหนึ่งชิ้น คลิปนี้เป็นเรื่องราวของมายากลและเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีนความเชื่อนะครับ ในลักษณะอย่างนี้ฮะ เราคว้านะครับ เราแบมือขึ้นนะฮะคว้าของนะครับ ลักษณะอย่างนี้ แล้วคว้ามากลางอากาศให้ทุกๆท่านได้เห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ เอสปตะหะเตปะตะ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  ยังไม่มา เตรียมตัวดีๆนะครับ เอสปตะปะตะช้าๆนะครับช้าๆทุกๆท่านดูช้าๆนะครับเอสปปะปะสะระปะตะสะระปะตะ และสิ่งนั้น ก็ มาแล้ว นี่แหละครับเรื่องราวของวัคซีนความเชื่อ อย่าลืมนะครับ ผมไม่ก้าวล่วงความเชื่อใคร แต่ผมกำลังสร้างวัคซีนความเชื่อให้กับท่านเห็น ผมเป็นคนที่ศึกษาไสยศาสตร์ และศึกษาเรื่องราวของมายากลมาพร้อมกันตั้งแต่เด็ก ผมเลยออกมาปกป้องทั้งสองสิ่งนี้นะครับ ผมความเชื่อ คือกำลังใจ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ